สำหรับใครสนใจเติมเกม F C Mobile ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Chatba ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้วครับสำหรับการเปิดแพ็คนะครับ วันนี้ก็ใช้เพชรแดงเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าแลกเปลี่ยนเนี่ยยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีแพ็คไหนบ้างที่น่าสนใจนะ ผมมีเพชรแดงอยู่ สี่หมื่นสามพัน เพชร ซึ่งถ้าจะเอาตัวแบบ top ๆเนี่ยอาจจะได้ไม่เยอะนะ เราอยากเปิดเยอะๆ ผมว่าจะมาเน้นเนี่ยเลยนะครับจำกัดต่อวันเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ ชุดรวมประจำยูโรนะครับเนี่ยใช้ สามพัน เพชรแดง คืออย่างน้อยเนี่ยเรามาเปิดเนี่ยอ่าคนที่มีเพชรไม่เยอะเนี่ยประมาณ สามพัน ห้าพัน ก็จะได้รู้ด้วยว่า rate มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราจะได้ลองด้วย แล้วก็ที่ผมว่าจะเปิดเนี่ยก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับ แล้วก็ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Limited Euro Pro นะครับ เปิดได้ สอง ครั้งก็ สามหมื่น เพชรเลยอันนี้ อันนี้สำหรับคนที่มีเพชรเยอะเราจะเปิดให้ดูนะครับ ส่วน เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยก็คงไม่เปิดนะ เพราะว่า หมื่นห้าพัน คงดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไอ้ สี่พัน เพชรเนี่ย คือผมมันสำหรับผมเนี่ย ถ้า <coughs> ถ้าเน้นใช้งานก็ต้องมาเอา สามพัน เพชรครับ เพราะว่าถึงมันจะขายไม่ได้ก็เอามาใช้งานได้ แต่ถ้า สี่พัน เพชรเนี่ย ผมมองว่า โอ้โห เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า เนี่ยลุ้นยากนะ นอกจากดวงดีมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างล่างนิดนึงว่ามีอะไรอีกนะครับ ที่จริงอ่ะ ผมสนใจอันนี้มาก แต่มันบอกว่าถ้าจะได้ของขวัญฟรีเนี่ย ก็คือต้องเปิดอันนี้ สิบ ชุด ซึ่ง สิบ ชุดเนี่ย โอ้โห มันปาไป แปดหมื่น เพชรเลยนะ ก็เลยตัดเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่น่าถึงนะ เนี่ย ถ้าเปิด สิบ ชุด อ่า โคปาอเมริกานะครับ ก็จะได้ที่ปลดล็อกไปนะครับ คือใครสำหรับใครที่มีเพชรแดงเยอะๆ แปดหมื่น เพชรเนี่ย ก็เปิดนี้เลยครับ คุ้ม เพราะว่ามาเปิดนี้ฟรีนะ ก็ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้า อ่ะ คิดดูดิ ถ้าได้ เก้าสิบ ถ้าได้ เก้าสิบแปด ก็คือคุ้มแล้วอ่ะ เนี่ย นะครับ คือ เก้าสิบเก้า ก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ โอ้โห เอ บอกได้เลยว่าเนี่ยมีอีกอันนึงที่น่าสนใจนะ อันนี้ด้วยโคปาอเมริกาครับ ก็จะลุ้นเป็น เก้าสิบสองถึงเก้าสิบเก้า นะ ซึ่งอันนี้ขายได้ด้วยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเพชรเหลือจะมาเปิดนะครับ แต่ว่าเราจะไปเปิดอันนู้นก่อน สามพัน เพชร แล้วก็ เอ่อ หมื่นห้า หมื่นห้า สักครั้งไหม ถ้า หมื่นห้า ครั้งเดียวเนี่ย ก็จะมาเปิดโคปาได้นะ อ่า อันนี้ก็ สามหมื่น ละ สามหมื่น แล้วก็ สามพัน แล้วก็จะเหลืออีกประมาณไม่กี่พันอ่ะ ก็อาจจะเปิด สี่พัน ได้นะครับ เผื่อใครอยากเห็นเนาะ ส่วน เจ็ดพันห้าร้อย ผมไม่เปิดแล้วกันนะ คือมันก็ อัพขึ้นมาจาก อ่า สี่พัน เพชรนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ สามพัน เพชรก่อนขายไม่ได้นะครับ อันนี้นักเตะขายไม่ได้ มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไร ชุดแรกครับ เริ่มเลย จังหวะนี้เราไม่ได้เปิดนานมากนะครับสำหรับแพ็คนะ มาครับ ครั้งเดียวครับ หนึ่งครั้งต่อวัน เก้าสิบเก้า จงมา ไปครับ สามพัน เพชรแดง บอกได้เลยว่ามีลุ้นแน่นอน จังหวะนี้ชุดรวมยูโร มาแสงเดียวครับ เหมือนเดิม ไปครับ กดเลยฮะ เริ่มมา จังหวะนี้หนึ่งแสงมาก่อน ปุ๊บ อ่า มีอีกชุดหนึ่ง มีอีกชุดหนึ่ง มันมีสองแพ็คนะครับ ในชุดเดียว ไปครับ จังหวะนี้นะครับ รอดูเลยท่านผู้ชม ฉากแบบนี้ยังต้องลุ้นฮะ โอ้โห ประเทศฮะ cm ครับ ใครครับเนี่ย โรมาเนียครับ ใครครับ เก้าสิบสี่ ครับ โอ้โห จบเลย <laughs> จบเลย โอเคครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะฮะ <laughs> เก้าสิบสี่ ก็คือมา เก้าสิบสี่ เลยครับ โอ้โห ไม่มีลุ้นนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าคิดหนักเลยตอนนี้ คือตอนนี้จะมาเปิด หมื่นห้าพัน กับ หมื่นห้าพัน อันนี้สองครั้งเลยนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงนะฮะ ถ้าอันนี้ได้สองครั้งไปเลยเนาะ ก็น่าลุ้นดี ส่วนโคปาเนี่ยผมเพชรไม่พอแน่ๆนะ คืออีกตั้ง หมื่นห้าพัน เลยนะ ไม่น่าพอนะ อาจจะต้องหาอีก แต่ผมไม่รู้ว่าเรทอันไหนคุ้มกว่านะครับ เก้าสิบสอง เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นสายโคปาอเมริกาโน อันโน้นเนี่ยเป็นสายยูโรเนาะ มาลุ้นเป็น เอ่อ โคปาก่อนแล้วกัน โคปาอเมริกาอยากรู้เหมือนกัน เผื่อจะได้โรนัลดินโญ่นะ อยากได้ครับ <laughs> มาครับ หมื่นห้าพัน แรก ของแท้แน่นอน โรนัลดินโญ่เท่านั้น บราซิลฮะ ต้องบราซิลเท่านั้นฮะ ไม่ต้องลุ้นประเทศอื่นแล้ว อาร์เจนตินา อุรุกวัยพอได้อยู่ แต่ขอบราซิลไปเลยครับ จังหวะนี้แสงเดียวพอ เหลือๆ ไปครับ มา จังหวะนี้ บราซิล โอ้โห เรียบร้อย อเมริกา จี เค ครับ ฟอเรส เรียบร้อย เก้าสิบสาม ครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าจุกๆนะครับ <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว หมื่นห้าพัน ครับ เอาไงล่ะทีนี้ อือหือ แล้วอันนี้มีลุ้นดีไหมเนี่ย คือถ้ามันเปิดได้ สามสิบ ชุดแบบเนี้ยครับ มันลุ้นยากครับ อ๋อ อันนี้มันต้องมาลุ้นข้างล่างอีกทีหนึ่งนะ ไม่คุ้มอันนี้นะครับ แล้วก็อันไหนอีกนะ หมื่นห้าพัน ของอันนี้ อ่ะ ผมขอดูไส้ในนิดนึง อ่าลุ้นแน่นอน เก้าสิบสองถึงเก้าสิบเก้า โอ้โห ผมว่าลุ้นยากมากเลยอะครับ ลุ้นยากจริงๆนะ หมื่นห้าพัน นี้ เอาแบบเน้นๆดีกว่านะ เอาของที่แบบน่าจะชัวร์ๆคือเน้นเยอะๆอะ นี่เลยดีกว่า เก้าพัน นะครับ ผมว่า เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้า เนี่ย น่าสนใจที่สุดละ เนาะ ดูทรงน่าจะดีสุด ไม่เน้นขายแล้วกันมา เก้าพัน สามรอบ น่าจะได้สองรอบครับ เดี๋ยวมาดูกัน เปิด สี่พัน แล้วกันไป เปิด สี่พัน ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าดูทรงแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย ไม่น่าพอแน่เลย ไปครับ เดี๋ยวจะทิ้งท้าย ตบท้ายด้วย เก้าพัน สองอันนะ เดี๋ยวมาเปิด สี่พัน ครับ ไปดูกันครับ ผมบอกได้เลยพวกแบบเนี้ย อยู่ที่ดวงเอาจริงนะครับ ผมจะเปิดอันไหนถ้าดวงไม่ดีมันก็ไม่ไม่ดีอะครับ มันแย่หมด ไปครับ จังหวะนี้ใครได้ตัวดีๆ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชุดที่สองครับ ไปครับ เอาหมดแล้วเหรอ โอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยครับ สี่พัน เพชร อ่ะ ลุ้น เก้าพัน ดีกว่าครับ ดูทรงน่าจะดีนะ มั้ง <laughs> มาครับ ชุดแรกครับ เก้าพัน ชุดแรกครับ ไปครับ ไม่รู้อ่ะ ผมหวัง เก้าสิบเจ็ด ขึ้นไปอ่ะ อ่ะ ขอ เก้าสิบเจ็ด มาเล่นหน่อย กดเลยครับ แสงเดียวพอ ไม่อยากรอนาน ไปครับ อีกชุดหนึ่ง มันมีสองแพ็คนะ ในชุดนี้ นักเตะขายไม่ได้ครับ อันนี้แหละที่เราต้องการ เก้าสิบเจ็ด ขึ้นไปครับ ขอเลย เริ่มต้นมา เก้าสิบเจ็ด ฟับ ประเทศ อือหือ อาร์ บี ด้วย โอ้โห ดูดิ ดูดิ เก้าสิบหก อ่ะ โอ้โห ลุ้นยากจริงๆเลย หมื่นสอง ครับ ตอนนี้ มีเพชร ไม่มีละ ไม่ต้องลองอันอื่นละ เอาอันนี้แหละ ไปครับ ครั้งที่สอง น่าจะดีที่สุด สุดท้ายครับ สำหรับคลิปนี้ เปิดไปก่อนครับ แพ็คแรก แพ็คที่สอง ผมขอสามแสงทิ้งท้ายแล้วกันฮะ ท่านผู้ชม รอนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าแสงแรกกลับมาไม่ค่อย work ไม่ค่อยดีเลย จังหวะนี้แสงที่สองนะฮะ ท่านผู้ชม รอดูกันเต็มเต็มเต็มตาแน่นอน ขอ เก้าสิบเจ็ด เนี่ย มา ไม่ขอเยอะ ไปครับครั้งที่สามแล้วฮะ จังหวะนี้ฟาร์ม ขอหน่อย โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ท่านผู้ชม การกลับมาครั้งนี้ top form อีกแล้ว นี่สงสัยถ้าเปิดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันเปิดได้สามครั้งนะ ก็ได้ตัวนี้อยู่ดี โอ้โห บอกได้เลยว่าการกลับมาครั้งนี้จุกๆนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ใครเปิดแพ็คไหนแล้ว work แนะนำได้เดี๋ยวรอบหน้ามาอีกนะครับ แนะนำหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะกลับมา stream อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย